กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับ ผับปิดแล้วไม่เห็นมาหา
ยังเหมือนยังเหมือน
จนมือชา ไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไงโทษนะครับ แฟนคุณขอพับ พับพับพับแฟนคุณขอพับ พับพับพับแล้วตอนนี้หลับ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 ไม่รู้เรื่องเลย
เธอไม่ใช่เจ้าหญิงอย่างในนิยายเธอไม่ใช่ดอกไม้อย่างในนิทาน แต่เธอนั้นให้ความรักอบอุ่นมากมาย
พี่จอนี่มือมันล่า
วันนี้พี่พี่ไม้เขียนร้องเพลง
ร้องเป็นภาษากานะร้องเพลงภาษากาด้วยนะพระเตียนะ
ได้เลยถ่ายคลิปให้
แต่จะให้ฉันในฉันทำอย่างไร ฉันรักเธอแล้วทั้งใจ
こんにちは皆さん私はフェジです
ฟังไม่รู้เรื่องเลยอะ
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น
ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพันคิดว่ารักแน่ต้องเดินผ่านวันและเวลายิ่งเนิ่นนานนานไปเท่าไรความรักมีค่าเนียนนู่นเงยฝันรักนี้ฉันเงยเข้าใจ ช่วยกันครับ ลมหายใจ เหมือนหยุดไปในห่วงนาทีนี้ทุกคนเห็นหัวใจ ลอยหลุดไปทันทีที่ตบตาได้หยุดยั้งวันเวลา ให้เราได้พบกันในวันนี้พร้อมกันครับได้พบเจอกับเธอ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พ่อหนุ่มเสียงหวานมะขิดครับ
เฮ้ยมาขิดแล้ว
มามาผมผมจะผมจะร้องให้เป็นภาษากาละกานะคือเพลงเพลงนี้ผมผมร้องมาจากชีวิตจริงของผมเลยคือเรื่องราวในชีวิตของผมเลยนะทุกคนผมจะร้องเพลงเพลงที่มีชื่อว่าโจหมาลานะครับผม
จกหมาลา
โจหมาลาโจหมาลา
ครับขอยกเวทีให้คุณมะขิดนะครับ
มีเด็กน้อยคนหนึ่งก็เกิดขึ้นมาในสังคมพ่อแม่ทะเลาะกันไม่เว้นมัน ระวันให้ลูกชมเก็บกดคืนข่มทุกครั้งที่โดนตีหลายครั้งที่แต่ก็ยังโดนอยู่ดีมันไม่มีทางให้หนีมันไม่มีทางให้ไปแต่ครั้งที่โดนคำถามว่ามึงเกิดมาทำไม อยากได้อะไรก็ต้องขโมยเอาผู้ใดก็มองเป็นขี้ขโมยพยายามในตัวเราวันเก่าไม่อยากจะย้อนพรุ่งนี้ไม่อยากให้มีอยากจะหยุดให้มันจบชีวิตเพียงเท่านี้ไม่มีทุกข์ไม่ต้องสุขไม่เคยมีเหมือนใครอยากจะหลบอยากจะหนีอยากให้ชีวิตนี่หายไป No doubt no way จะ come out เพียงชีวิตที่มืดมนที่ไม่มีทางอย่างใครเขา No doubt no way จะ come out เป็นชีวิตที่มืดมนที่ไม่มีทางของเรา No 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 so no way. No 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 way down. No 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 so no way. Oh oh oh
พอมากพอมากจริง
เฮ้ยมาขีดเลยสุดยอดสุดยอด
มันมากมันมาก
โอ้โหมากโหดมาก
ดีกับเธอเท่าไหร่เธอไม่เคยหันมาเหลียวแล
ขอโทษเธอที่มาส่งไปแค่นี้ และ ต้องพังสลายซบลงตรงตักฉันแล้วตะโกนออกมา ความเป็นจริงที่เราต้องลา
ครับสวัสดีครับไซเบอร์ฮาวีนะครับ วันนี้มาร้องเพลงวานเกยตื้นนะครับ
พี่มือพี่มือจีน
มาน้ำมาดูเจ็บช้ำคงรักกว่าที่เคย
เต้นหน่อยเต้นหน่อย
มันพยายามตามรักตามใจแต่สุดท้ายดันมากลายเป็นน้ำตาย รักก็คือรัก หลงก็คือหลง เธอถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เคย ตื้นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
โอเคไม่เป็นไรครับเพลงก็สุดยอดแล้วครับผมโอเคครับ
ตื่นเต้น มาจริงๆนะไม่มีใครได้ยินเราเลยเราแย่
ขอโทษครับเฮ้ยลองพอนะคุณไซเบอร์
ได้ยินแล้วใช่ไหม
มากเลย
ชัดเจนครับ
ฉันมายินดีกับรักที่สดใส ยินดีที่เธอได้พบเธอ
จะกล่าวถึงเรื่องราวเมื่อกี้ ที่หนูเคยเรียนมันมีอีกตอนที่ผ่านไป ว่าเอิงว่าเอยรู้ไหมเจ็บนะตัวเองก็เลยต้องมาแต่งเพลงบอกผ่านความในใจ ไม่เคยคิดเลยตัวเองเป็นคนร้ายใจอะทำไม ทำไมทำไมแม่นางสีดา
ขอบคุณมากเลยครับน้องมากเลย
เก่งมาก
วิทวิววิทวิววิทวิวที่หนึ่งได้แก่คุณ
ฮัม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  ฮัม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 
คุณไมกี้
ไม่ได้เรียก
ไมกี้โชว์ตัวหน่อยครับไมกี้
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ คณะกรรมการนะครับมีของแจกให้กับทุกคนที่มาเข้าร่วมนะครับ อาจจะต้องต่อแถวรับของรางวัลกันนะครับ
ไม่ได้ขายใหญ่แต่ไม่รู้
คือแบบว่าพี่แมวก็เศร้าโคตรไอ้ที่
ผ่านมาเธอผ่านมา
ได้ยังครับ
อย่าเพิ่งแทรกอย่าเพิ่งแทรก
ได้แล้วออกเลยครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวเดินตรงนี้ก่อนโอเคอยู่อยู่กับพี่เราปะเรียกพี่เรามาด้วย มาเอาเรื่องแรกก่อนแล้วกันนะครับเรื่องของคุรุคุโระใช่ไหม
ใช่
แล้วเรื่องนี้พอดีพี่คุยกันเรื่องเมื่อวานนะเรื่องเราอ่ะคุณพาพูดเลยก็ได้ครับ
อ่ะผมเหรอก็อันนี้อันนี้เราคุยคุยกันหลายคนอยู่เนาะคนหลักๆก็เห็นตรงกันว่าคุณครูอ่ะมีบางอย่างที่ยังไม่เข้ากับพวกเราอยู่เรื่องความใจร้อนหรือเรื่องนิสัยอะไรบางอย่างอันนี้พูดกันตรงๆนะคุณครูอยู่ปะเนี่ยเออโอเค
อยู่อยู่ฟังอยู่ฟังอยู่
เราก็ไม่อยากให้มาอยู่รวมกันแล้วใครบางคนทำให้มีปัญหาก็เลยคิดว่าจะคัดเลือกคนเข้าเป็นพิเศษตอนนี้ยังไม่ได้นับคุณครูครับ
ไม่ใช่แบบว่าจะไล่เราออกนะคือพี่อยากให้เราแบบไปปรับตัวก่อนแล้วพี่จะแอบดูเราเรื่อยๆแต่ถ้าเราโอเคเดี๋ยวพี่จะดึงกลับมาอยู่ด้วยเพราะพี่คัดจริงๆพี่ไม่ได้คัดเล่นๆโอเคครับเรื่องต่อไปเรื่องที่ผมขอเมื่อคืนเป็นไงบ้างครับทุกคนได้ได้กันกี่คนครับไหนยกมือให้ผมหน่อยได้ไหมครับห้าคนเนาะโอเคที่เหลือก็ฝากด้วยนะครับ
แล้วสรุปชื่อครอบครัวเราว่าไง
อยากรู้ยัง
อยากรู้แล้ว
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งครับเบอร์สามพิซซ่าเหรอ
เสื้อเสื้อแก๊งเป็นพิซซ่าเหรอพี่
ได้เจ้าปะล่ะเดี๋ยวโดนบัฟอีกเฮียกลับไปส่งพิซซ่าเหอะไอ้เฮียเดี๋ยวโดนบัฟอีก อนาคตนู่นแหละเราต้องตีแหวนให้ครบทุกคนก่อนโอเคเนาะอ่าคุโอเคเนาะ
โอเคโอเค
ถ้าไงเดี๋ยวพี่จะแอบดูเราแล้วกันพร้อมยัง
เฮ้ยเอาละเว้ย
มาแล้ว
ติดแน่นอนบอกนี่
หมดแล้วเว้ย
เฮ้ย
มาดิมาดิครับ
บอกแล้วผมบอกแล้วว่าเจ้า
วัดละแวง
ไม่รู้เลยอย่างเยอะเลยอ่ะ
ทำงานดาได้แล้วนะครับมีค่าอะไร
โอ้ยเอาเรื่องมาตื่นเต้นว่าจะแตกอีกเฮียช็อกไปน่าจะแตกอีกเนี่ยโอเคทุกคนตอนนี้ตอนนี้มีตังค์แสนหนึ่งแสนนิดๆแล้วครับเดี๋ยวเราจะถมกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ
แล้วปิดใจฟาร์มไปทำอะไรแย่
ๆหาเงินช่วยๆกันกับเพื่อนครับว่าจะซื้อรถอ่ะ
แล้วรวมมันเท่าไหร่แล้วเหรอครับ
จำไม่ได้แล้วน่าจะอีกสักพักหนึ่งอ่ะกว่าจะได้อันนี้ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อปิ่นโต
ครับผมชื่อพระนะครับ
พี่เกียร์พี่เกียร์จะไปตอนไหนบอกนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอารถสองร้อยโลให้เดี๋ยวเอาแฟชั่นสายให้หน่อยนะ
อ่าได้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 
จะเอาไปล่อสาวเผื่อมีสาวทำงานด้วยจะได้มีกระลาจายไงอยู่ยาวคืนนี้อยู่ยาวมาขี่คลิป
เอ้ยคนขึ้นเหรอ
โอ้จะหือธรรมดาอย่าตาอย่าตาอย่าตากูว่าไปรอดแน่นอนพึงพระเอ้ย
เอาเฮ้ยมา
ทำไมตะคาที่เด้อ
เอาใครไปทำอะไรอ่ะ
มาขายผลไม้แถวเนี้ย พาล้ามาเลย
โอ้โหพังร้านเลย
พา
ไอ้มาลองรถหน่อยดิเอาสองร้อยโลมาลองรถหน่อยดิ
ไม่มี
ตามนะอย่าพึ่งนี่อย่าพึ่งนี่นับก่อนโหล
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ยโดนว่ะเฮ้ย
โดนยาวเลยโดนยาวเลย
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
ไอ้ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปทางนู้นดิเผื่อเป็นพ่อเนินด้วยเอาไปทางนู้นดิมามา
โอ้ยกระสิบล้อ
หนึ่งสองสาม เอ้ยสามสิโลอ่ะเออสองร้อยโลเอาอ่ะ
โอ้โหควัน
โลเอาเดี๋ยวยาแต่ใส่ตายนะ ยารถแต่ใส่ตาย
ดูดิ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 
เฮ้
ดูดิดูดิดูดิ
สู้อ่ะสู้อ่ะ
เฮ้ยคันนี้เล็กว่ะเฮ้ยเอาว่ะ
ยอมยอมยอม เอามาต่อตัวต่อตัวคันนี้ต่อตัวคันนี้
ไปต่อตัวคันเขียวนั่น
สุดแรงแล้วพี่สุดแรงแล้ว
เฮ้ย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 
ต่อเลยต่อเลยต่อเลยอย่าเพิ่งเพิ่ง ไม่ไหวไหวเฮีย เดี๋ยวลองข้างหลังดิลองข้างหลัง
อุ้ย
เฮ้ยต่อเลยต่อเลยไปก่อนไปก่อนเออต่อเลยต่อเลย
ยังยัง
ต่อเลยต่อเลยต่อไปต่อไปต่อไปเออต่อไปเลย
สาวด้วยสาวด้วยสาวจะมา
พี่ถอดเกียร์นะพี่ถอดเกียร์แล้วนะพร้อมยัง
อ่าคนนี้ไม่ใช่แล้วเชื่อนะเนี่ย
เรียบร้อย เรียบร้อย รอได้ด้วย
แตก
เบิ้ล
ตัวแล้วยังแต่
นี่ไงเราช่างสาวมาพอดีนี่ไงซ่อม
เออสาวถอเกรอแล้วน่ะ
เดี๋ยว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  จอดรถเป็นระเบียบดิ
พี่พี่เขียวกุชิอะรอละ นี่ไงเห็นไหมชิอะรอ
เออ
เอาผู้ชายเขาส่งผู้ชายมา
ซ่อมสี่คันแล้ว
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
ให้ช่างยกมือขึ้น นี่คือการจ่ายเงินกระเป๋าอะไร ค่าจ้างใหญ่ค่าจ้างใหญ่
กระเป๋าสี่ศูนย์ห้าครับคันละหกร้อยครับ
ช่างแพงจังเลยอ่ะช่าง
ห้าร้อยห้าร้อย
สี่ร้อยได้ปะ
ห้าร้อย
สี่ร้อย
ห้าร้อยครับ
สี่ร้อยนับหนึ่ง
ไม่ได้นะคะห้าร้อยครับ
สี่ร้อยนับสอง
ห้าร้อยครับ
อ่างั้นห้าร้อยโอเค
ซ่อมเสร็จทุกคันต้องลองกันหน่อยแล้วบ้าง
เฮ้ยมันสู้คันพี่ไม่ได้อาจจะลองมาละนี่นี่นี่จอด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 
ละ
ใครถึงแตงโมก่อนได้ไรอ่าพี่ให้ไปขั้นเลยใครที่หนึ่งนับเลยนับเลยนับเลย
คนหนึ่งนับคนหนึ่งนับคนหนึ่งคนซ้อนอ่ะ
หนึ่งสองสาม
อะไรไปเลยไปเลยเราเรานานละเรานานละ เราซีเลยเราซีเลยไปเลย
เขียวขจียังไหวครับเขียวขจียังไหว
ไปได้อยู่เราได้อยู่เราเซียเลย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  เราเซียเลยเราเซียเราเซีย
ให้แซงไว้ให้แซง
แซงเลยเกี่ยวกับจีมันหลบไป
เฮ้ย
เกี่ยวกับจีมันหลบ
อย่าเบียดอย่าเบียดอย่าเบียด
เกี่ยวกับจีมันหลบไป
อันนี้โค้งแล้วนะเราไม่บอกไว้ก่อนนะ
เกี่ยวกับจีมันหลบไปขี่สวนเลยเลยสวนเลยสวนเลย เออสวนเข้าไปเลย
นั่นไงนั่นไง
เออไปยาวไอ้สายเอ้ย เขียนขจีกระตีได้เขียนขจีบาเล่หน่อยขี่บาเล่หน่อยดิ ขี่บาเล่หน่อย รถมันแตกเปล่าวะน่ะ
เอออะไรเอา
มีสองร้อย
มันหมดผม
ถือเป็นถือเป็น
ตอนตอนไหน
อาจจะมีอาสาสอขั้นแรกของครอบครัวแล้วใช่ไหม
ใช่
เมื่อกี้ทำไมเราโปรโมทจังเลยเมื่อกี้รูปในทวิตเราอะ
โอ้อุตส่าห์ไปมาทามาเลยนั่นน่ะที่เงียบไปไม่ทาแล้วไปทารูปมา เดี๋ยวให้พี่เจอยู่นะ
เอาอะอาหารสดใหม่อิ่มถูกใจถูกหลักอนามัยใส่ใจผู้บริโภค โอเค ไปทุกคนครบแล้วครับผมไป โอเคไปทุกคนครับผมเจอกันร้านรถ
ผมว่าพรุ่งพรุ่งนี้ผม
เฮ้ยเฮ้ยจะแซงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
แซงแล้วแซงแล้ว
เฮ้ยซิ่งจังอ่ะ
คันนี้แรงนะเว้ยคันนี้แรงนะเว้ยหาทำนะเว้ย
เฮ้ยรถผมแดงด้วยแหละ ดิฟด้วยดิฟด้วยนี่พี่พาผมดิฟด้วยนี่
โอเคครบทุกคนยังตอนนี้ขาดไม่มีขาดใครใช่ปะ
ใช่ครับ
กางเกงเสื้อกางเกง
อ๋อกางเกงยีนเลย
เอา
กางเกงยีนสมัยเรียนเด็กช่าง
อ่าท่องท่องไว้ในใจนะครับทุกคนท่องไว้ในใจว่าผมจะได้ป้ายทะเบียนคันไหนมายืนรอที่นี่ครับทำท่าแอครอที่นี่ผมจะรถจะออกตรงนี้ พร้อมยังพร้อมยังพร้อมเราซื้อเลยนะ
จ่ามาจ่ามาเลยจ่ามาเลย
เอาเลยเอาเลยพร้อมแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลยพี่
พร้อมยังเอต๋องพร้อมยัง
ต้องเข้าที่แล้ว
พร้อมพร้อม
ไป
วันทูข้ออ่ะยางยางไม่ใช่ หนึ่งสองสามปึ๊บ
เอ้ย
สีสวยเลย
เลยคอนแก้
สามหกครับ
เอาเรื่องไอ้พาพาเจิมหน่อยพาเจิมหน่อยพาเจิมหน่อย
พาพามาเจิมหน่อยเร็ว
โอ้ยสวยสวย
ปู่ต้องจมแล้ว
เราไปขีดแต่แต่งตัวอะไรเนี่ย
เอาน้ำมวยไง
เอาไปโอ้ไอ้นี่เหยียบรถไอ้นี่เหยียบรถของขังเดี๋ยวของเดี๋ยวขังเออ
ข้าเขาเจอมา
อ่าเพิ่งเจอ
หันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้ามาทางพี่หันหน้ามาทางพี่หนึ่งสองสาม